สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สามร้อยแปดสิบสองนะครับสามแปดสองนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสองร้อยบาทครับ อี พี พิเศษสามแปดสองนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีแวนเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับ หมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จกล่องหมายเลขหนึ่งนะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันครับนี่ครับ มีมวลสารเป็นเม็ดๆเลยนะครับหมายเลขสองครับ นี่ครับด้านหลังก็มีมวลสารนะครับ เม็ดสีขาวๆนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติเนื้อผงหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นพระเลี่ยงนะครับนี่ครับ เป็นพระเลี่ยงเนื้อดินนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับ สภาพใช้นะครับ หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตากระดูกผีนะครับ วัดโพนะครับลงรักนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ รุ่นบังตัวนะครับ นี่ครับหลังเป็นสมอนะครับบังตัวพระเจ้าอยู่หัวนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเสมาหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชุนแดนครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ สิบสามก็เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ฝั่งตะกรุดสองดอกนะครับเนื้อออกสีดำๆนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับด้านล่างเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นนางพญาเก่านะครับ มีแร่ดอกมะขามครับหมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อเมืองครับวัดท่าแหนนะครับ หลังยันนะครับ เหรียญหลวงพ่อเมืองวัดท่าแหนนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ก้นอุนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อหนูนะครับวัดทุ่งแหลมนะครับ หลังเป็นหนุมานนะครับ หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับหลังหนุมานนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสายนะครับกระไหลทองนะครับ วัดท่าขนุนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปีสิบสามนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น เหรียญเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท้วมนะครับ เหรียญหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับยี่สิบสองครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นพระแก้วนะครับ นี่ครับพระแก้วมรกตนะครับ ปีสองสามนะครับธนาคารศรีนครนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับเนื้อดินนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระกิ่งคองตะเคียนเนื้อดินนะครับมีจานนะครับ กิ่งคองตะเคียนเนื้อดินมีจานนะครับ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นคล้ายๆพระพุทธนะครับนะครับ หลวงปู่รอดวัดบ้านไผ่นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ปู่รอดวัดบ้านไผ่นะหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็นศิวลีนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับโลหะเก่านะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับศิวลีนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับช่องทางในการติดต่อนะศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้กันนะครับสวัสดีครับ